สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบตรงไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นหลวงพ่อทวด ปี 05 พิมพ์ A นะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ A นะครับพี่ ดูครับสวยมากเลยครับพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อนวะพี่อันนี้น่าจะเป็นแก่นาคครับพี่ แก่นาคแก่ทองคำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยมากพี่ผมเอา 1,000 บาทพี่ผมเอา 1,000 บาทนะพี่ ดูครับสวยพี่สวยพี่ทุนมา800แล้วพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อนวะก้นทองคำนะพี่ต่อโค้ดเลข3นะครับดูครับต่อโค้ดเลข3นะพี่ดูครับ แล้วก็ต่อโค้ดศาลาพี่สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับ ต่อโค้ดตัวนะชัดเจนพี่รายการนี้ผมเอา 1,600 บาทพี่เอา 1,600 ดูลูกประคำนะพี่ดูครับ นะครับคมชัดมากพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเลื่อนปี 08 นะครับเป็นเหรียญเลื่อนเนื้ออัลปาก้านะพี่ เก่ามากเลยนะพี่เก่ามากเลยพี่ดูนะครับ เก่าแต่พระยังคมชัดนะพี่ดูเส้น พี่ดูนะครับเส้น เขาเรียกเส้นเลือดนะพี่ดูนะครับเส้นกล้ามนะพี่ดูครับคมชัดดูเส้นหน้าผากนะครับ เห็นไหมพี่คมชัดเลยพี่ดูนะครับดูนะครับพี่ สวยๆเดิมพี่ดูขีดตรงงวงช้างพี่คมชัดมากพี่ดูนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะพี่ เห็นไหมพี่ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ ขีดคมชัดเลยเห็นไหมพี่ เห็นครับ ขีดคมชัดเลยพี่ ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับดูขอบนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับ สวยมากเลยพี่เป็นเนื้อปากก้าพี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่เก่ามากเลยพี่ผมเอา600พี่เอา600นะพี่หายากนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะพี่เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ต่อโค้ดด้วยนะพี่ต่อโค้ดนะพี่อันนี้ตอกไม่ชัดเท่าไหร่นะพี่องค์นี้ตอกไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ดูครับสวยพี่ตอกแบบตอกไม่ลึกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเก่ามากเลยพี่ดูครับเก่ามากเลยครับดูครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนครับปี2485นะครับดูครับ มีรอยแต่งตะไบนะพี่ตามขอบตามพื้นองค์นะพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ดูนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ ขี้ตานะพี่ได้มา2องค์นะพี่พิมพ์ขี้ตาพี่ดูนะครับ ดูพี่เก่ามากพี่อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะพี่ดูครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายพี่ดูครับพี่ดูนะครับแก้มจะตอบนะครับกรามจะใหญ่พี่ดูครับ บอกได้เลยว่าโคตรเก่าพี่ดูครับ หล่อโบราณนะพี่ทันหลวงปู่เงินนะพี่ปี24กว่าพี่ดูนะครับ ดูความเก่าขององค์พระพี่เก่ามากครับพี่เก่ามากเลยครับพี่นะครับเป็นก้นหยอดนะพี่พิมพ์ขี้ตาจะก้นหยอดนะพี่พิมพ์ นิยมจะตัดช่อพี่ผมเอา500พี่แบ่งปันไป500นะครับองค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่2นะพี่องค์ที่2นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา4ชายนะพี่อันนี้เป็น4ชายนะครับดูนะครับ ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่แก้มตอบนะพี่ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูนะครับ บอกได้เลยว่าเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับก้นหยอดนะพี่ก้นหยอดแล้วมีแต่งตะไบเวลาเขา แบบเนื้อเกินขึ้นมาเยอะนะพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500เท่ากันพี่องค์ที่2นะครับต่อมาหลวงพ่อเงินองค์ที่3นะพี่องค์ที่3จะเป็นจอบนะพี่อันนี้เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ดูนะครับสภาพใช้นะพี่ดูนะครับ ดูครับ ในสมัยก่อนเขาจะเรียกเป็นรูปหัวใจเลี่ยมทองยังเป็นรูปหัวใจเลยนะพี่ เลี่ยมทองยังเป็นรูปหัวใจเลยพี่ดูครับเป็น เหรียญจอบใหญ่นะพี่จอบใหญ่หล่อโบราณพี่สภาพใช้นะพี่ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับ ดูครับผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเขาเรียกเหรียญสแตมนะพี่เขาเรียกเหรียญสแตมนะพี่ ดูครับเหรียญสแตมปี30นะพี่ดูครับ วิธีใหญ่มากพี่วิธีใหญ่มากน่าเก็บสะสมนะพี่ดูครับ ดูครับด้านหลังนะพี่ดูครับจะเป็น ดูครับ3 สิงหาคม2530พี่จะเป็นรูปราหูนะครับ เป็นเหรียญสแตมนะพี่เขาเรียกเหรียญสแตมนะพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับหูห่วงเป็นปิ้นเลยครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับผมเอา500บาทนะพี่500พี่หากันได้ควักเลยพี่เมื่อก่อนเนี้ยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะนี่เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่ คนเก่าคนแก่เขาบอกว่า100องค์จะทำเนื้อนี้มา1องค์นะพี่ดูครับเลยพบเจอน้อยมากพี่ดูครับสวยมากพี่เป็นพิมพ์หัวขีดนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ หัวขีดนะพี่หูขีดนะพี่ เห็นไหมพี่หูมีขีดนะครับเห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ บาจุดนะพี่บาจุดนะครับ เขาเรียกบาปะหรือบาจุดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่สบู่เลือดนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่พร้อมขึ้นคอเลยพี่เลี่ยมอย่างเงี้ยดีพี่ไม่ต้องกลัวทำหล่นนะพี่น้ำไม่เข้าด้วยพี่เอา600พี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่เป็น เหรียญเสมา8รอบนะครับเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูครับ สวยมากพี่ดูครับเห็นไหมพี่หน้าตาคมชัดดูมีเม็ดผดแล้วก็มีขีดนะครับดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับจะมีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ ตามร่องเห็นไหมพี่ตามซอกเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูในโค้ดยังมีเส้นขนแมวเลยครับ ดูครับพี่ มีตัวทอนะพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูขอบนะพี่ดูขอบนะครับดูครับ สวยมากพี่สวยมากเป็นทองแดงผิวไฟนะพี่ดูครับดูครับมีขีดตรงนี้ครับ ดูครับ นะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้พี่ตัวหนังสือจะประมาณนี้เลยพี่จะมาประมาณนี้เลยครับดูครับ ผมเอา600พี่เอา600บาทนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นแรกนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ปี2506นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ที่เลข6มีขีดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะพี่ ถ้าเห็นดูองค์จริงจะเห็นเต็มเลยนะพี่ ดูหน้าพี่หน้าตาคมชัดพี่จมูกโด่งๆเลยครับ ดูครับดูเส้นผมเลยนะพี่ คมชัดเป็นเส้นเส้นเส้นเลยพี่เห็นนะพี่เป็นเส้นใครเส้นมันเลยพี่ดูครับดูครับ ดูครับพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับผมเอา เท่าไหร่เอาไป500พี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่ออกปี12นะพี่ปี12รุ่นแรกๆของท่านเลยพี่รุ่นแรกๆของท่านเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่ดูครับสวยมากพี่เป็นทองแดงผิวไฟนะครับดูครับ สวยมากพี่ดูครับเป็นเหรียญเสมานะครับดูครับ ดูครับพี่สวยพี่ดูเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ คมมากพี่คมมากเลยครับดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวด ปี05พี่ปี05หลังหนังสือนะครับมีเสาอากาศนะครับพี่ดูนะครับ ดูครับหลังหนังสือมีเสาอากาศพี่อันนี้แจกกรรมการนะพี่แจกกรรมการนะพี่สวยเดิมพี่เป็นชุบทองแจกกรรมการนะครับ พี่ดูครับสวยพี่ดูครับเส้นขนแมวเห็นไหมพี่เห็นไหมพี่ ตามซอกตามอะไรพี่เต็มหมดพี่ อันนี้เป็นบาจุดนะพี่บาจุดนะครับเป็นบล็อกบาจุดนะพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่จะมีจุด เห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่จุดที่บ่าพี่อันนี้เป็นบล็อกบ่าจุดนะพี่ ดูครับหายากนะพี่บ่าจุดนะครับไม่ค่อยเจอนะพี่ส่วนมากก็เจอแต่ตัวทอ ตัวทอนิยมสุดแต่เจอบ่อยนะพี่ดูนะครับสวยพี่ผมเอา600พี่เอา600 บาทนะพี่สวยมากพี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อนะพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ปี15พี่คอแอลนะครับปี15คอแอลเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่ต่อโค้ด1415พี่ดูครับต่อโค้ด1415พี่ ชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่แต่โค้ดจะไม่แจ่มนะพี่จะประมาณนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ดูตาพี่ตาจะเป็น2ชั้นแล้วก็มีหัวตาพี่องค์จะอ้วนล่ำนะพี่จะไม่ผอมนะพี่จะไม่ผอมนะพี่ดูครับตะไบแขนแล้วมีขีดนะพี่ตามซอกนะพี่เห็นนะพี่เป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังเห็นนะพี่หูจะปิ้นมาด้านหลังเห็นไหมครับ ดูครับสลีจะเหมือนลูกศรธนูนะครับสลีจะเหมือนลูกศรธนูนะพี่กิ่งดังมากพี่ ดูนี่ ดังจริงๆพี่ดูครับองค์อ้วนล่ำสวยพี่เอา800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะพี่หลวงพ่อไปพี่บอกได้เลยว่าหายากกว่าจอบนะพี่บอกได้เลยว่าหายากกว่าจอบนะพี่ดูนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะพี่ สวยมากพี่ดูนะครับ สวยแล้วเก่ามากพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูนะครับเก่ามากพี่เก่า บอกเลยว่าโคตรเก่าพี่โคตรเก่านะพี่ดูครับ ดูครับ ดูนะพี่แล้วเก่าแล้วคมมากพี่ดูนะครับ สภาพแบบเดิมมากพี่ เดิมมากเลยพี่เก่าเก็บเลยพี่ผมเอา600พี่600 บาทนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรพี่เป็นพระกิ่งปี 2500 นะครับ ดูครับเป็นปี 2500 นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ โสธรได้มา2นะพี่อันนี้ปี05พี่เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ก่อนพี่ ดูครับ สวยพี่สวยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับก้นจะตะไบแบบนี้พี่ สวยมากพี่กิ่งดังนะพี่องค์เล็กแต่กิ่งดังนะพี่ ดังเพราะมากพี่ ดังเพราะจริงๆพี่ องค์จิ๋วแต่แจ๋วนะพี่ดูนะครับองค์จิ๋วแต่แจ๋วนะพี่ดูนะครับสวยพี่สวยมากพี่ดูนะครับ ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรนะพี่เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะพี่เป็นเจริญพรบนปี36นะครับ ดูครับ สวยพี่ดูครับเนี่ยพี่คำว่าคูณนะครับต่อโค้ชชัดเจนพี่ดูครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกบล็อกอะไรนะพี่ดูครับ ดูครับเจริญพรนะพี่ เจ้าของบล็อกทองคำแต่ผมไม่รู้นะพี่ว่าบล็อกอะไรนะพี่ ดูครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะพี่บ้างนิดหน่อยนะพี่ดูครับ ดูครับ สวยพี่สวยเลยครับผมเอา500พอพี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงพ.ศ. 2483นะครับ วัดซัมปะงามนะพี่ดูครับมีจานนะพี่ดูครับเห็นนะพี่มีจานนะพี่เห็นนะครับ ครับมีจานครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ เอา500พี่เอา500พี่เก่ามากเลยพี่เนื้อกระไหลทองนะครับ เอา500บาทนะครับสวยๆเลยครับดูครับมีขีดตรงนี้เลยเห็นไหมพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับรายการต่อมาพี่เป็น หลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดเขาเรียกพิมพ์ชั้นรูดนะพี่หายากมากพี่พิมพ์ชั้นรูดนะครับพี่ดูครับพร้อมขึ้นคอพี่ดูนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูนะครับเป็นหลวงพ่อทวด ปี2497นะพี่พิมพ์ชั้นรูดนะครับ ดูนะครับเนื้อว่านนะพี่อันนี้เนื้อว่านนะครับพี่ ผมเอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับเป็นพระแหวกม่านพ่อกวยนะพี่ดูนะครับเป็นเนื้อดินนะพี่ผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญขลามตัดนะพี่ดูนะครับเป็นเหรียญขลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะพี่วัดสะพานสูงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆครับมีขีดขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ผมเอา เท่าไหร่ดีเอาไป500พอพี่เอาไป500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระอุปคุตนะพี่ ดูนะครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่แต่สำริดออกแดงพี่องค์นี้นะครับสำริดออกแดงพี่เก่ามากพี่ บอกเลยว่าโคตรเก่าพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูความเก่านะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูว่าเป็นพระอุปคุตนะพี่เป็นกุสมัยอยุธยานะพี่ดูนะครับเป็นกุสมัยอยุธยานะพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นพระอุปคุตเก่าจัดพี่เนื้อแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่เป็นสำริดแดงนะพี่ผมเอา500พี่ รายการต่อมาพี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นหนุมานปู่ทิมนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับ เห็นพี่โอ้โหดูนี่เต็มใบมากพี่ชัดเจนมากพี่ดูนะครับ แต่เวลาถ่ายรูปไปดูถ่ายไม่ได้นะพี่ถ่ายยากมากพี่เพราะถ่ายบนลงล่างถ่ายยากแต่ดูในโทรศัพท์ดีกว่าพี่ดูครับก้นอุดผงพี่ก้นอุดผงนะครับดูนะครับสวยพี่สวยมากเลยครับพี่เป็น กุมารหลวงปู่ทิมเนื้อนวะโลหะนะพี่ผมเอา600พี่โค้ดเต็มๆนะพี่รายการต่อมาพี่เขาเรียกเหรียญคอน้ำเต้านะพี่ของหลวงพ่อน้อยนะพี่ หายากอยู่นะพี่ ดูความเก่านะพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ เก่ามากพี่เก่ามากดูครับหล่อโบราณพี่เป็นบล็อกประกบนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่เนื้อทองเหลืองนะครับดูครับ แต่เก่ามากพี่ดูครับเห็นไหมพี่จะมีรอยแต่งตะไบหยาบๆนะพี่ดูครับ เป็นหลวงพ่อน้อยนะพี่ดูครับ เขาเรียกว่าเหรียญคอน้ำเต้านะครับหล่อโบราณพี่24 กว่าๆนะพี่เอา500พี่เอา500พี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อแดงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่องค์เนี้ยพระไม่ได้ใช้นะพี่แต่เขาเก็บแบบไม่ได้ใส่ถุงไม่ใส่อะไรพี่ก็จะประมาณนี้พี่ดูนะครับ เห็นไหมพี่ เขาเก็บใส่ถุง ไว้นะพี่ดูนะครับ เมื่อก่อนเขาใช้เขาบอกใช้ไม่กี่หนนะพี่ใช้ไม่กี่หนนะพี่ ดูครับ พี่ดูครับเส้นขนแมวที่บ่าที่หูแล้วมีขนในหูนะพี่แล้วที่ศีรษะก็มีนะเป็นหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับปี03ดูตัวหนังสือคมชัดพี่โดเด็กขีดตรงนะพี่องค์นี้เอา600พอพี่เอา600พี่ดูครับหูห่วงปิ้นๆนะพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับมีเม็ดผดตรงนั้นเลย ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีบ่านะครับเหรียญมีบ่าดูขอบนะพี่ ดูครับ นะครับมีบ่าสองฝั่งเลยพี่ ดูนะครับ เหรียญสภาพดีสวยอยู่นะพี่แต่ ลงดำท่านลอกหน่อยๆนะพี่เอา600พี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อผางนะพี่อันนี้เป็นบล็อกคอติ่งนะพี่บล็อกคอติ่งนะพี่ดูครับ สวยๆพี่ปี12นะครับดูตัวหนังสือพี่คมชัดมากพี่ดูครับดูครับจะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่กระไหล่ทองนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ เขาเรียกบล็อกคอติ่งจะมีติ่งเหมือนก้อนเนื้ออยู่ที่คอนะพี่ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับปี12นะครับเห็นไหมพี่ สวยๆพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับรายการนี้ผมเอา ไป500พี่เอาไป500ครับรายการต่อมานะพี่รายการนี้พี่ดูนี่ได้มาแบบนี้พี่มีจีวรด้วยนะพี่ เนี่ยได้มาแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูครับ เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูครับ เป็นปกโพเนื้อสีแดงพี่จมูกโด่งนะพี่หน้าตาคมชัดพี่ ที่ดินหรืออะไรไม่รู้นะพี่ที่ ด้านตานะพี่ดูนะครับพี่ดู ใบโพพี่ บอกว่าคมมากครับพี่ดูครับดูใบโพพี่สังเกตใบโพดูหน้าตาพี่ ดูนะครับ ดู นิ้วมือดูอะไรพี่ดูนะครับดูฐานพี่ สวยจัดพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะพี่ดูครับดูพระแม่ธรณีพี่เห็นไหมพี่ คมชัดมากครับพี่บอกได้เลยว่าคมชัดชอบมากเลยองค์นี้พี่ถ้ากรอบเต็มนะผมจะเก็บไว้คล้องเองเลยพี่อันนี้ เปิดหน้าเปิดหลังต้องเอาไว้เก็บไว้ดูพี่สมัยนี้ของโดนเหือเสียหมดพี่ เอา ขอ600พี่องค์นี้ขอ600นะพี่สวยจริงๆพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะเป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่เนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับพี่ดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ เราจะมีเนื้อเกินตรงนี้พี่ ตัวทอมีขีดนะพี่ดู ที่จีวรมีขนแมวเต็มเลยพี่สวยพี่สวยนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับพี่สวยมากพี่สวยมากเลยครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็น เสือหลวงพ่อวงนะพี่เป็นเสือหลวงพ่อวงนะพี่โหวันนั้นผมได้มาอันน่าจะ2 อาทิตย์แล้วพี่น่าจะนานแล้วพี่น่าจะเป็นร่วมเดือนแล้วนะพี่ คนโทรมาเยอะมากพี่ ดูพี่ใครไวก็ได้ไปนะพี่ใครไวได้ไปนะพี่ เอา500พี่ได้ราคานี้พี่ลดไม่ได้เลยนะพี่ ได้500เลยนะพี่สวยจริงๆพี่สวยนะพี่ดูครับ อักขระระยันคมชัดพี่เอา500นะพี่เสือหลวงพ่อวงนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้ เจ้าของบอกเป็นหยกนะพี่เขาเรียกว่า สมเด็จวังหน้าพี่อันนี้เป็นแผ่นทองคำแท้พี่ดูครับดูพี่ เห็นพี่ ผมก็ดูน่าจะใช่เจ้าของเขาบอกทองทำแท้นะพี่ของทำ ดูนะ เนี่ยพี่เขาบอกเป็นหยกนะพี่ดูนะครับเขาบอกโดนเวลาเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยพี่เย็นมากพี่เย็นเจี๊ยบเลยพี่ผมไม่ได้ห้องแอร์พี่พัดลมธรรมดาเลยพี่ เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะพี่ สวยมากพี่สวยสมบูรณ์มากพี่ดูนะครับ เป็นพระวังหน้าพี่เป็นเนื้อเขาบอกเนื้อหยกแต่ผมไม่รู้ว่าใช่พี่หยกสีแดงอะพี่น่าจะใช่มั้งพี่ เอา600พอพี่600พี่ได้แผ่นทองคำด้วยพี่เขาเรียกว่าสมเด็จวังหน้าพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าพี่อันนี้ออกปี05พี่ออกปี05นะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ มีขีดตรงนี้พี่ข้อแขนพี่ เห็นพี่ มีเส้นเนื้อเกินพี่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาดูยังไงพี่ เลยผมเทียบในหนังสือมันเขียนปี05พี่ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ ดูครับ เห็นไหมเส้นผมแมวตามพื้นเหรียญพี่เห็นไหมพี่ สวยพี่สวยขอ600ได้ไหมพี่ขอ600บาทนะครับสวยจริงๆพี่สวยหน้าคล้องคอมากเลยพี่ผู้หญิงคล้องสวยมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้หลวงปู่หมุนนะพี่เป็นเหรียญเสมาพี่เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เนี่ยพี่สวยมากพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่ดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่เขาเรียกเหรียญอะไรเสมาสมปรารถนาพี่ตอก3โค้ดนะพี่ดูครับ ดูครับ จมูกแตะนิดๆพี่จมูกแตะนิดๆนะพี่ดูครับเป็นเสมาสมปรารถนาพี่เป็นเนื้อทองแดงพี่ดูครับ ครับรอยตอกโค้ดตึงพี่ปี43นะครับ อายุ106ปีอายุเยอะอยู่นะพี่ ดูครับ ทันหลวงปู่นะพี่ทันหลวงปู่นะพี่ ดูครับเก่ามากพี่ผมเอา500พี่เอา500พี่ต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นพระ25ศตวรรษพี่ดูครับ ดูครับ ปี2500พี่ดูครับ สวยพี่เป็นพระ25ศตวรรษได้มาแบบนี้เลยโอ้โหหล่นพี่ดูนะครับเป็นไหมพรมเก่ามากพี่ดูความเก่านะครับดูนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดเท่าไหร่ดีนะพี่ ออกได้ไหมนะพี่ <laughs> เอาออกไม่ได้พี่ดูนะครับ บล็อกเข็มนะพี่เป็นบล็อกเข็มนะพี่ดูครับเป็นพระ25ศตวรรษนะพี่ดูครับ ดูครับพี่เป็นบล็อกเข็มนะพี่ ดูครับแล้วก็มีเหรียญนะพี่เป็นชุดเลยพี่เป็นชุดเลยพี่ทีแรกกะจะแยกขายพี่แยกขายก็ได้หลายองค์อยู่พี่ได้3องค์พี่ดูนะครับเป็นอันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่ ดูพี่ นี่พี่ มีอย่างนี้เลยพี่ เห็นไหมพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่เอา700พอพี่อ่ะแบ่งเลยพี่ ซื้อมาก็500-600แล้วพี่ แบ่งเลยพี่ดูนะครับ นะครับ เห็นไหมพี่สวยพี่สวยนะครับนี่พี่ อันนี้ออกได้ไหมเนี่ย ดูครับ เนี่ยพี่ สวยพี่สวยนะครับอักขระลายันคมชัดนะพี่เอา700บาทพี่เอา700พี่ หมดแล้วนะพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะพี่โทรมาได้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับพี่ส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับพี่สวัสดีครับ